ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีเข้าสู่ช่องบอชนห้าชาแนลนะครับสําหรับมุมนี้ก็เป็นมุมบ่อเลี้ยงปลานะครับบ่อเลี้ยงปลาคราฟนะครับก็จะมีน้ําตกจําลองนะครับแล้วก็มีปลานะครับปลาคราฟแล้วก็เป็นปลากระบอกหรือเปล่าครับไม่ได้ใจเหมือนกันนะครับครับส่วนนี้ครับ เชื่อมต่อกัอบบ่อน้ำอยู่ฝั่งน้นนะครับเป็นบอ่อพญานาคนะครับสองตนนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะเพื่อน เ,เ,เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมทางเข้าของศาลากลางน้ำนะครับอันนี้คือทางทางที่จะไปะพระเจดีนะครับด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเ,เพื่อนๆไปไหว้นะครับหลวงพ่อรวยด้านในครับสริระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นศาลานะครับหลังใหม่ครับที่จะสร้างขึ้นนะครับตอนที่ผมมาคราวที่แล้วก็ยังไม่มีนะครับนี้ก็มีศาลาอยู่ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดทีอ่อยากทราบว่าวัดวัดตะโกตั้งอยู่ที่ใดนะครับคือตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอย,ยุธยานะครับอำเภอภาชีนะครับผมถ้าเพื่อนๆมาจากทางถนนเอเชียนะครับมาถึงอำเภอบางปาาระหันก็ได้นะครับหรือไม่ก็อำเภอนครหลวงนะครับเลี้ยวขวาเข้ามานะครับก็ตรงมาอย่างเดียวเลยครับ ส่วนด้านหน้านี้ก็เป็นทางเข้าของอศาลากลางน้ํานะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับเพื่อน,อนๆยังไงถ้าเพื่อนๆว่างเว้นนะครับวันหยุดหรือว่าวันพักผก่อนก็<ๆ>เข้ามากร่าวไหว้ได้นะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่8โมงถึง16นาฬิกานะครับของทุกวันนะครับเพื่อน

สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆเ,เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ